สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ E-fund on tour EP ที่ 2 ครับผม EP นี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมโครงการนะครับ ส่งเสริมชุมชนในการคัดแยกขยะ และจัดการน้ำเสียที่ต้นทางบนพื้นที่เกาะขององค์การบริหารส่วนตำบลเพนะครับ ที่ทางคุณผู้ชมเห็นทางด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็คือเกาะเสม็ดนะครับ ผมอีกสักครู่นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเกาะเสม็ดด้วยกันนะครับ ผมไปกันเลย ครับผมและแล้วนะครับเราก็มาถึงเกาะเสม็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โครงการขยะเกาะของเกาะเสม็ดนะครับ ก็จะประกอบด้วยการกิจกรรมการคัดแยกขยะทางด้านต่างๆนะครับ ผมรวมถึงการจัดการทางด้านน้ำเสียด้วยนะครับ โอเคครับแล้วนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ร้านประกอบการนะครับ ที่ทางอบตเพนะครับ ได้มาจัดตั้ง ถังดักไขมันนะครับ โดยใช้งบประมาณของกองบริหารกองทุนสิ่งแวดล้อมครับ อันนี้อยากจะขออนุญาตสอบถามนะครับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเรามันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนอะครับในการจัดการ ส่วนในส่วนของ พวกไขมันที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นถังดักไขมัน อย่างง่ายนะครับเป็น ถังดักไขมันที่ได้จากงบประมาณกองทุนนะครับโดยวันร่วมโครงการนะครับกลุ่มเป้าหมายของเราก็ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้ประกอบถังดักไขมันนะครับแล้วก็กระบวนการคัดแยกถังดักไขมันนะครับอันนี้ตัวนี้จะคัดแยกตัวนี้ก็จะเป็นเศษอาหารนะครับเป็นตะกร้ากองเศษอาหารนะครับแล้วก็ น้ำที่ไหลลงไปในนี้ก็จะมีน้ำกับไขมันนะครับส่วนน้ำเปล่าๆครับจะไหลออกลงสู่ ท่อระบายน้ำตรงนี้นะครับส่วนไขมันที่อยู่ก็จะลอยอยู่ข้างบนแล้วเขาจะทำการตัก ในทุกๆวันตอนเย็นครับ
ครับและนี่ก็คือตู้เก็บรวบรวม ขยะอันตรายนะครับ อยากจะขอสอบถามทางอบตครับว่า ทางชาวบ้านเนี่ยครับได้มีการนำขยะ ตรงมาไว้ตรงเนี้ย บ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ตัวนี้เราได้จัด ทำตามที่ของงบโครงการไปทั้งหมด3ตู้นะครับ มาพักไว้ที่จุดรวบรวมขยะ ในเขตชุมชนเรานะครับ แล้วก็เราได้ทำการประชาสัมพันธ์นะครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับ แล้วก็แฟนเพจนะครับ ทางกลุ่มไลน์นะครับของอบตนะครับ ให้ชาวบ้านผู้ประกอบการนะครับ ทราบถึง จุดรวบรวมขยะอันตรายในเขตชุมชนของเรานะครับ บน หมู่4บ้านเกาะเสม็ดครับตอนนี้ก็มีชาวบ้านมาทิ้งเรื่อยๆครับ ก็ถ้าตู้เต็มครับ เราก็จะเอารถมาเก็บขนแล้วไปพักไว้ที่ระบบบริหารจัดการขยะของอบจนะครับ ก่อนที่จะนำขึ้นเรือแล้วเอาไปทิ้งอย่างถูกวิธีต่อไปครับ
และนี่นะครับก็คือหนึ่งในวิธีการจัดการขยะขวดพลาสติกนะครับ ผมโดยทางเกาะเสม็ดนะครับ ได้จัดทำตะแกรงใส่ขยะขวดพลาสติกนะครับ โดยทำเป็นรูปปลานะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ เป็นการจัดการขยะทั่วไปนะครับ โดยทำตะแกรงเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือในตอนคืนก็จะมีถุงดำมาวางนะครับ แล้วตอนเช้า ทางอบตนะครับ ก็จะขนถ่ายไปไว้ในที่จัดเก็บอีกทีหนึ่งครับผมถามทางอบตเพครับว่ามีแรงบันดาลใจยังไงครับ ที่จะทำตะกร้าหรือตะแกรงเนี่ยตะแกรงเหล็กสำหรับใส่ขยะรีไซเคิลเป็นรูปปลาครับ
ก็อันนี้เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากปลานิโม่ครับ
อ๋อปลานิโม
ครับ ธรรมชาตินะครับก็อยู่ในบริบทของเกาะเสม็ดนะครับ
ครับ
ทะเลนะครับ ก็ของอุทยานเขามีรูปเต่ามีรูป
อ่า
อื่นๆแล้วเราก็ออกแบบพยายามออกแบบดีไซน์เป็น น้องปลานิโม่อ้วนนะครับ ให้เก็บขยะรีไซเคิลเก็บขวดให้ได้เยอะเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เวลานำเข้านำออกก็สะดวกต่อ พ่อค้าด้วยครับ คนเก็บขยะด้วยครับใช่ครับ
ครับแล้วเราก็มาอยู่ในกิจกรรมการตรวจเฝ้าระวังน้ำเสียนะครับ อันนี้ขออนุญาตสอบถามทาง อบตนะครับ ว่าอันนี้คือเป็นป้ายอะไรครับ ป้ายบอกอะไร
อันนี้เป็นป้ายแสดงค่าสถิติ ระดับ น้ำเสียนะครับดัชนีคุณภาพน้ำนะครับน้ำเสียที่เข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะมีค่าน้ำบอกนะครับ แล้วก็หลังออกจากระบบนะครับ ก็จะมี ค่าน้ำบอกนะครับ ไว้ประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม ครับแล้วเราก็มาอยู่กับผู้แทนสถานประกอบการโรงแรมนะครับ สถานประกอบการไซแก้วบีชรีสอร์ทนะครับ ก็อยากจะขอทราบชื่อพี่ก่อนครับ เรียกพี่ว่าอะไรดีครับ
ครับ ผมตินธนกิจคุ้มอินนะครับเป็น
ครับ
Resort Manager ครับ
ครับ
เรียก R ได้ครับ
เรียกอา
ชื่อสั้นๆคำเดียวครับผม
เรียกคุณอาพี่อาครับผม
พี่ R ครับผมครับ
ครับผมอยากจะขอสอบถามพี่อาครับว่าพี่อามีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับการจัดการขยะของโรงแรมพี่อะครับ
ครับจริงๆของเราเป็นในส่วนของ Green Hotel นะครับมี
ครับ
ระบบการจัดการที่ดูแลเรื่องขยะค่อนข้างจะหลายขั้นตอนนะครับ
อืม
เริ่มต้นจากการแยกขยะพื้นฐาน มาจากห้องอาหารก่อน
ครับ
นะครับ ขยะเปียกขยะแห้ง รวมถึงวัสดุต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ อะไรที่เป็นพลาสติกที่สามารถจะนำไปรีไซเคิลนำไปทำประโยชน์ได้ก็จะแยกกลับไป แล้วก็จะเป็นขยะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นขยะในส่วนมาจากห้องพักนะครับ ก็จะมีการแยกประเภทของขยะพลาสติกเหมือนกันกระดาษพลาสติก แล้วก็สิ่งของต่างๆ
ครับ
ที่สามารถจะนำไปอยู่ในส่วนของรีไซเคิลได้นะครับ
ครับ
ระบบการ ดูแลเรื่องน้ำเสีย
อ๋อน้ำเสียครับ
นะครับ น้ำเสียก็จะเป็นการใช้จากในบริเวณโรงแรมนะครับ มีการ มีบ่อดักไขมันเบื้องต้นนะครับ เราดักไขมันแล้วก็แยกแล้วก็ทำการตักกาก นะครับ แยกกากออกไปจากน้ำแล้วส่วนน้ำเนี่ยก็จะทำระบบของ น้ำล้นแล้วก็ชูดขึ้นไปยังบ่อบำบัดด้านบน นะครับทำรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการบำบัดน้ำเมื่อบำบัดได้แล้วทำเข้าไปที่บ่อพัก จากบ่อพักเราก็นำส่งลงกลับมาที่รีสอร์ทนะครับ เพื่อทำเป็นน้ำเพื่อใช้ในการรดน้ำต้นไม้ต่อไป
ครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ E-fund Tour เกาะเสม็ดนะครับเกาะต่อไปจะเป็นเกาะสีชังโปรดติดตามได้เลยครับมีของดีๆให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบแน่นอนครับผม